สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ปิวจะมาแนะนำ4มือถือที่น่าซื้อน่าลองในปี 2021 นี้นะครับ ซึ่งอาจจะมีรุ่นเก่า อาจจะไม่ใช่รุ่นเก่าดิอาจจะมีรุ่นปีของปีที่แล้วบ้าง ปี 2019 ปี 2020 บ้าง ก็ในวันนี้ปิวจะมาแนะนำทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันที่มีจุดเด่นที่สุดโทรศัพท์ที่สุดแห่งปี 2021 เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับปิวอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้ได้เลยตาม ลูกศรข้างล่างนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับไปเราไปชมคลิปกันดีกว่าว่าเจ้าตัว 4 ตัวที่ปิวนำมาเนี่ยนะครับ จะมีรูปร่างลักษณะแบบไหน แล้วก็จะมีจุดเด่น แล้วก็จะมีสเปคเป็นแบบไหนนะครับ ไปติดตามชมคลิปกันเลย รุ่นที่ 1 Samsung Galaxy S20 มาแรงมากสำหรับสมาร์ทโฟนซีรีส์ Samsung Galaxy S20 ที่เปิดตัวมาพร้อมกับรุ่น Samsung Galaxy S20 Plus และรุ่น Samsung Galaxy S20 Ultra 5G เพราะขนาดหน้าจอ 6.2 นิ้ว หน้าจอความละเอียด Full HD Plus จะดูหนังหรือเล่นเกมได้อรรถรสดีมากขึ้น แล้วยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานแน่นอน แถมยังชาร์จเร็วที่ 25 วัตต์ ส่วนความเร็วของแรมอยู่ที่ 8 กิก และรอม 128 กิก กล้องรุ่นนี้มีถึง 3 ตัวด้วยกัน สามารถถ่ายวิดีโอได้คุณภาพ 8K และ 4K ซูมได้ถึง 30 เท่า แล้วยังมาพร้อมกับ CPU เป็น Octa Core Exynos 990 หน้าจอขนาด 6.2 นิ้ว 120 Hz Display ความละเอียด Full HD Plus หน่วยความจำแรม 8 กิก รอม 128 กิก แบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์มาพร้อมกับ Fast Charging 25 โวลต์ Fast Wireless Charging 2.0 กล้องหน้าความละเอียด 10 ล้านพิกเซล Dual Pixel AF f 2.2 Telephoto 64 ล้าน PDAF f 2.0 มี OIS กันสั่น กล้องหลังความละเอียด 12 ล้านเมกะพิกเซล 1.8 Super Speed Dual Pixel ส่วนราคาของ Samsung Galaxy S20 อยู่ที่ 23,900 บาท รุ่นที่ 2 Samsung Galaxy A51 รุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยบางเฉียบ ด้านหลังมีดีไซน์ที่เป็นไฮโลแกรมทำให้ไม่มีรอยนิ้วมือ มีช่องใส่ซิมการ์ดได้ 2 ซิม และ SD card Samsung Galaxy A51 ฝังกล้องด้านบนหน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดถึง 32 ล้านพิกเซล กล้องหลังรุ่นนี้มี 4 ตัว กล้องตัวแรกมีความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และมีระบบเซ็นเซอร์ Depth Sensor ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล กล้องตัวสุดท้ายคือเลนส์มาโคร ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล แรมขนาด 8 กิก รอม 128 กิก สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดที่ 512 กิก ส่วน CPU เป็น Exynos 9611 Octa Core หน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว แรม 6 รอม 128 กิก แบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์ มีชาร์จเร็วแบบ 15 วัตต์ กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล กล้องหลังความละเอียด 48 ล้านพิกเซล 12 ล้านพิกเซล 12 ล้านพิกเซล และ 5 ล้านพิกเซล ส่วนราคา Samsung Galaxy S51 อยู่ที่ 9,990 บาท รุ่นที่ 3 Xiaomi Redmi Note 9s Xiaomi Redmi Note 9s เป็นมือถือน้องใหม่ในวงการ เทคโนโลยีและฟังก์ชันรุ่นนี้ตอบโจทย์ครบทุกด้านทั้งสายเกม ถ่ายภาพและฟังก์ชัน มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์และหน้าจอขนาด 6.67 นิ้ว Xiaomi Redmi Note 9s มากับแรมขนาด 4 กิก และรอม 64 กิก และสามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุดที่ 512 กิก ระบบปฏิบัติการ Android เป็น 10 Xiaomi Redmi Note 9s มีกล้องทั้งหมด 4 ตัว กล้องหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 2 คือมุมกว้าง ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 3 คือเลนส์มาโคร ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล และกล้องตัวสุดท้าย ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ CPU เป็น Snapdragon 720G Octa Core ขนาดของหน้าจอขนาด 6.67 นิ้ว แรม 4 กิก รอม 64 กิก แบตเตอรี่ขนาด 5,020 มิลลิแอมป์กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล กล้องหลังมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน กล้องตัวแรก 48 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซล 5 ล้านพิกเซล และ 2 ล้านพิกเซล รุ่นที่ 4 Realme 7 Pro Realme 7 Pro มากับดีไซน์ด้านหลังทนทานแข็งแรง หน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว Full HD Plus หน้าจอแสดงผลแบบ 90 เฮิรตซ์ กล้องหน้าแบบเจาะรู 2 ตัว ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล และกล้อง Sony IMX 471 ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องด้านหลังตัวแรกความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องตัวที่ 3 ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และกล้องตัวสุดท้ายเป็นเลนส์มาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ตัวเครื่องมากับแรมขนาด 8 กิก และรอม 128 กิก ระบบปฏิบัติการ Android 10 แบตเตอรี่ขนาด 4,300 มิลลิแอมป์ VOOC 4.0 30 วัตต์ มาพร้อมกับ CPU เป็น Snapdragon 720G Octa Core หน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว แรม 8 รอม 128 กิก แบตเตอรี่ขนาด 4,300 มิลลิแอมป์ VOOC 4.0 30 วัตต์ กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล และ 8 ล้านพิกเซล กล้องหลังความละเอียด 64 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซล 12 ล้านพิกเซล และ 2 ล้านพิกเซล ส่วนราคาของ Realme 7 Pro อยู่ที่ 1,890 บาท เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับบิวก็ได้มาแนะนำเจ้าตัวสีมือถือที่ดีที่สุดแห่งปี 2021 นี้นะครับก็ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของโทรศัพท์มือถือสีรุ่นนี้นะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับก็มีตามร้านตู้โทรศัพท์ทั่วไปหรือใครไม่อยากออกจากบ้านก็สามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบิวขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับบิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บิวนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ต้องคอยติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย